Semi Open เนี่ยคือเป็นพัฒนาเทคนิคมาจาก Close เหมาะกับคนที่ฐานจมูกดีอยู่แล้ว อาจจะมีการรองด้วยกระดูกอ่อนหลังหู หรือเนื้อเยื่อเทียม หรือว่าเนื้อเยื่อก้นกบเทคนิค Open เนี่ยเหมาะกับคนที่มีปัญหาของจมูกเชิงโครงสร้าง แก้ปัญหาจมูกที่ตรงจุดเลยนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรก็แก้ที่ตรงนั้น สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพัทวิราภัทรจิรพัฒน์หมอเอนะคะ Semi Open เนี่ยจริงๆก็คือเป็นพัฒนาเทคนิคมาจาก Close ที่เราเนี่ยทำอะไรที่มันมากกว่าการแค่ใส่ซิลิโคนอย่างเดียว อาจจะมีการรองด้วยกระดูกอ่อนหลังหู หรือเนื้อเยื่อเทียม หรือว่าเนื้อเยื่อก้นกบเช่นเย็บ interdome หรือว่าแบบตอกฐานอะไรเงี้ยค่ะ เหมาะกับคนที่ฐานจมูกดีอยู่แล้วข้อดีคือถ้าสมมติว่าจมูกเนี่ยมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยการแก้ไขในอนาคตเนี่ยก็อาจจะง่ายกว่านะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรสำหรับเทคนิค Open นะคะ Open เทคนิคเนี่ยข้อแตกต่างเลยแน่นอนก็คือแผลที่เปิด เพราะว่าเราต้องการเข้าไปเห็นโครงสร้างทั้งหมดของบริเวณจมูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแผลที่ออกมาตรงกลางบริเวณกลางจมูกเนี้ยนะคะ เทคนิค Open เนี่ยจะต้องเหมาะกับคนที่มีปัญหาของจมูกเชิงโครงสร้าง เช่น กลุ่มจมูกที่มีผังผืดหดรั้งเคยผ่าตัดมาแล้วหลายครั้งนะคะ ก็คือเป็นการแก้ไขโครงสร้างก็คือแก้ปัญหาจมูกที่ตรงจุดเลยนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรก็แก้ที่ตรงนั้น อยากจะให้เข้ามาปรึกษากันก่อน เพราะว่าในกรณีบางคนเนี่ยที่ว่าเราจะต้องมาทำเทคนิค Open อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีเข้ามาคุยกันก่อนฐานจมูกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้เทคนิคแบบ close หรือ semi open ก็ได้ อยากให้เข้ามาคุยกันก่อนค่ะ มาดูว่าตัวเองเหมาะกับเทคนิคแบบไหน